และสำหรับนักแสดงคุณแม่ลูกสองอย่างนุ๊กสุทธิดานะคะก็ออกมายอมรับว่าค่อนข้างเหนื่อยค่ะที่ต้องมีการเลี้ยงดูลูกทั้งสองคนด้วยตัวเองนะคะแต่ว่าล่าสุดตอนนี้ก็ได้มีการวางแผนเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องอนาคตของลูกๆไว้แล้วค่ะ ใช้ชีวิตแบบซิงเกิลมัมคุณแม่ลูกสองมากว่า9ปีแล้วนะคะสำหรับนักร้องนักแสดงสาวนุ๊กสุทธิดาที่เลี้ยงลูกชายวัย11ขวบน้องปิปโป้และวัย10ขวบน้องปาแปงด้วยตัวคนเดียวล่าสุดเจ้าตัวออกมาอัปเดตชีวิตว่าค่อนข้างเหนื่อยที่ต้องดูแลและก็อบรมสั่งสอนทายาททั้งสองคนตอนนี้คนแรกก็ขึ้นมัธยมต้นแล้วค่ะเจ้าตัวก็เริ่มที่จะวางแผนชีวิตให้ลูกใหม่ทั้งนี้นะคะดูท่าว่าปิปโป้ก็จะชื่นชอบงานในวงการเพราะเป็นเห็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนได้เข้าวงการด้วยนะคะโดยคุณแม่นุ๊กก็ยังเบรกไว้ก่อนเนื่องจากว่าอยากให้ลูกสนใจเรื่องเรียนก่อนฟากทายาทคนที่สองก็ติดเกมมีโลกส่วนตัวบ้างค่ะ ซึ่งนักแสดงสาวก็จัดตารางชีวิตให้ลูกๆอย่างเคร่งครัดนะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตสอนด้วยเหตุผลให้พวกเขาเข้าใจได้ง่ายค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงที่เหนื่อยที่สุดละของการเลี้ยงลูกทั้งติวทั้งลุ้นตัวโก่งอะค่ะ คนโตค่ะคนโตเข้าม.1เขาอยู่ในวัยที่ไม่ใช่เด็กแล้วอะไม่ใช่เด็กเล็กแล้วใช่แต่ก็ยังไม่ใช่วัยรุ่นซะทีเดียวมันก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องวางแผนชีวิตให้เขาอีกทีหนึ่งก็เห็นพี่รุ่นพี่ในทีวีเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะเดินรอยตามพี่คนนี้
แล้วเราสนับสนุนลูกไหมคะ
ไม่ค่ะ
ทำไมอะคะ
ก็รู้สึกว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เราก็รู้สึกว่าเราไม่ค่อย ได้สนับสนุนนะคะแต่ก็ไม่ได้เกี่ยงงอนนะคะรู้สึกว่าอ่ะก็ถ้าสอบได้ถ้าเรียนติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอยากจะเรียนพิเศษร้องเพลงหรืออะไรก็ไม่ว่าแต่ต้องรอให้สอบก่อนต้องจัดการดีๆวางตารางชีวิตดีๆอะค่ะ